ครับสวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมร้าน APK RC Thailand นะครับ ก็มารีวิวรถอีกคันหนึ่งนะครับ เป็น รถจากทางค่ายจีนนะครับ ตัวนี้ เป็นโมเดล Cat 336 GC นะครับ หรือ Cat รุ่น Next Gen นั่นเองนะครับ เป็นสเกล โดยประมาณนะครับ น่าจะเป็น1ต่อ 20 นะครับ โดยประมาณนะครับ เพราะว่าข้างกล่องเนี่ยเขาเขียนว่า1ต่อ 14 นะครับ ในรุ่นนี้นะครับ ข้างกล่องเขาเขียนว่า1ต่อ 14 แต่ว่าขนาดตัวจริงๆนั้นเล็กมากๆนะครับ เล็กมากๆ ต้องบอกว่าเล็กมากๆเดี๋ยวมีโอกาสผมจะมารีวิวเทียบกับ 336e สเกล1ต่อ 12 นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับว่า1ต่อ 14 ของจีนที่บอกว่าคันละ 30,000 35,000นะครับ กับ1ต่อ 12 ซึ่งสเกลต่างกันนิดเดียวนะครับ ตัวเลขสเกลต่างกันนิดเดียว แต่ว่า ขนาดต่างกันเยอะมาก นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมประเมินว่าไม่ใช่1ต่อ 14นะน่าจะเป็นสักประมาณ 20 1ต่อ 20 อะไรประมาณนั้นนะครับ คันนี้ส่งมาจากลูกค้านะครับ ลูกค้าส่งเข้ามา ทำ เพิ่มเติมนะครับ เรียกว่าตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ แต่งสวยแต่งหล่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานซ่อมงานอัปเกรด งาน service แต่งสวยแต่งหล่อนะครับ ทางร้านเรารับทั้งหมดนะครับ รับทุกค่ายไม่เกี่ยงนะครับ ว่าจะเป็นรถทางจีนรถจากช่างที่ไหนนะครับ ถ้ายินดีส่งให้เราทำนะครับ เราบริการให้หมด นะครับรายละเอียดการทำก็คุยกันนะครับ ว่าอยากได้แบบไหนอยากได้อะไรนะครับ อะไรที่เราทำให้ได้เราก็ จะทำให้เต็มที่นะครับ อ่ะมาดู scope งานของคันนี้นะครับ เรื่องงานรีวิวเนี่ยผมรีวิวไปแล้วเนาะก็คงไม่รีวิวซ้ำอีกแล้วนะครับ ก็ scope งานของรถคันนี้นะครับ ก็ อย่างแรกเลย ลูกค้าอยากให้อุ้ย <laughs> มือไปโดนกล้อง ลูกค้าอยากให้เดินท่อตรงนี้นะครับ เดินท่อตรงนี้จุดนี้นะครับ ตัวกระบอกตัวกูม ของเดิมเนี่ยก็จะมาเป็นสายไฮดรอลิก มาเป็นสายไนลอน นะครับ ออกมาจากตัวชุดบล็อกแยกน้ำมันนะครับ ก็จะเป็นสายไนลอนออกมาถึงตัวกระบอกไฮดรอลิกเลย นะครับ ทีนี้ทางลูกค้า จริงๆคอนเซปต์ของลูกค้าเนี่ยคือเขาก็มีคอนเซปต์อยากให้รถมันสวย อยากให้สเกลมันสวยเท่านั้นเองนะครับ ก็ขอเป็นชุดท่อนะครับ ชุดท่อทองเหลืองตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับ1จุด แล้วก็จะมีชุดท่อตรงนี้ตรงกระบอกบุ้งกี นะครับ ตอนนี้สีถลอกหมดแล้ว ก็เดี๋ยวตรงนี้คงต้องคุยกับลูกค้านะครับ ว่าจะ ให้ทำสีใหม่หรือเปล่าหรือจะให้แต้มสีนะครับ แล้วก็จะมีกระบอกตรงด้านหลังบูม ไม่ใช่กระบอกพูดผิด เป็นท่อทองเหลืองนะครับ เป็นท่อทองเหลืองเดินมาสวยๆนะครับ ในส่วนของท่อหลังบูมเนี่ย อันนี้ก็ยังไม่ได้คุยกันนะครับ ว่าจะทำหรือเปล่า แต่เดี๋ยวคงได้คุยคอนเซปต์อีกทีนึง จริงๆตัวชุดท่อหลังบูมเนี่ยผมยังไม่มีอุปกรณ์ยังไม่มีอะไรนะครับ ก็คืออะไรก็คือหมายถึงตัวบล็อกพวกนี้นะครับ เพราะว่าตัวบล็อกเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราจะใส่บล็อกใหม่ของท่อหลังบูมเข้าไปเนี่ย ก็คงต้องเอาบล็อกเก่าออก ในการเอาบล็อกเก่าออกแล้วใส่บล็อกใหม่เข้าไปเนี่ย ก็จะมีช่องว่าง ที่เป็นช่องเสียบบล็อกตรงนี้นะครับ ก็ต้องมานั่งออกแบบกันอีกว่า จะทำอย่างไรเพื่อที่จะให้มันปิดรูตรงนี้นะครับ มองไม่เห็นรู แล้วก็เนียนไปกับตัวแขนนะ อันนี้ก็คือในส่วนของท่องานท่อนะครับในการเดินท่อของคันนี้ก็จะต้องเป็นท่อแยกทั้งหมดเลยคำว่าท่อแยกหมายถึงว่าตัวท่อทองเหลืองกับตัวกระบอกเนี่ยจะต้องแยกออกจากกัน คือเป็นคนละชุดกัน แล้วก็เอามาประกอบติดตั้งเข้ากับตัวกระบอกนะครับ ทั้งตัวยกบูม ตัวหลังบูม แล้วก็ตัวกระบอกบุ้งกีนะครับ จุดที่2ก็คือลูกค้าบอกว่าอุณหภูมิในรถเนี่ยมันน่าจะร้อนนะครับ เขาต้องการที่จะให้เจาะตามรอยดำๆนะครับ รอยดำๆตรงนี้เป็นรอยที่ทางโรงงานเขาทำสีมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการแต้มสีเป็นจุดๆ เพื่อให้ดูเหมือนเป็นอะไรเป็นตะแกรงเป็นรูระบายอากาศอะไรประมาณนั้นนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ติดสติกเกอร์ CAT นะครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นสติกเกอร์ของโรงงานอยู่นะครับ เป็นคาร์โบไลท์แล้วก็ตะแกรงด้านนี้นะครับ ลูกค้าต้องการให้เจาะ นี่ในคอนเซปต์ของการเจาะเนี่ยผมก็คุยกับลูกค้าแล้วว่าเจาะยากพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าต้องทำ jig จับชิ้นงานยึดบนเครื่อง milling คือทางร้านเนี่ยเรามีเครื่อง milling มีเครื่อง CNC อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในการเจาะงานแบบนี้นะครับ เป็นงานที่พื้นผิวเอียงแล้วก็จับลำบากจับยากนะครับ อาจจะต้องทำ jig ช่วยประคองช่วยยึดในการเจาะ อันนี้ก็จะยุ่งยากนิดนึงนะครับ ถ้าลูกค้าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เราก็ยินดีทำให้ทั้งหมดนะครับ อีกส่วนหนึ่งส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องของตัว Control Valve นะครับ Control Valve เนี่ยก็จะมีการอัพอะไหล่บางจุดเพื่อที่ เพิ่มความ smooth ในการ control นะครับ ก็เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วเราก็จะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งโอเค เดี๋ยวผมในจุดที่เราจะมองไม่เห็นหลังจากรีวิวนะครับ ก็คือ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ เรื่องของ ความ smooth นะครับ หลังจากอัพ control valve มันจะได้ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปไว้ก่อน แล้วก็ มารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือลูกค้าต้องการให้รีโมทรุ่นนี้เป็น ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปปรับเซตค่าต่างๆได้นะครับ ตอนนี้รีโมทเป็นภาษาจีน แล้วก็ไม่สามารถที่จะเซตค่าอะไรได้ มี sub trim อันเดียวนะครับที่เข้ามาตั้งค่าได้ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการ แก้ไขรีโมทให้ด้วย นะครับ เดี๋ยวผมเปิดตัวรถ โอเค มาดูกันนะครับ รถรุ่นนี้นะครับถ้าเดาไม่ผิดน่าจะมาจากร้าน Infinity Toy นะครับ ก็จะมีระบบชุดเสียงนะครับ อันนี้เป็นปุ่ม น่าจะ ตัวนี้ใช้ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็มีพวกเสียงสตาร์ทเครื่อง นะครับ ไม่แน่ใจว่าดับเครื่องยังไงนะครับ เดี๋ยวผม ปิดเสียงไปก่อนละกันนะครับ ปิดเสียงเครื่องยนต์ไปก่อนละกัน ฮะผมเบาเสียงเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เนี่ยก็จะเร่งได้ นะครับ ก็จะเสียงเร่งค้างไว้อย่างนี้นะครับ ก็จะไม่ได้มีอาการโหลดตาม การโยกสติ๊กหรือว่าอะไรนะครับ แต่ก็สเกลก็สมจริงขึ้นนะครับ ตัวนี้เปิดปั๊ม นะครับ เป็นการเปิดปั๊มเล่น เดี๋ยวผมให้ดู ระยะโยกสติ๊กก่อนนะครับ อันนี้บูมลง บูมลงนะครับ ยังไม่ลงนะครับ ผมโยกมาประมาณนี้ยังไม่ลงนะครับ ลองดูนะครับว่าโยกไปขนาดไหนแล้วบูมถึงเริ่มลง ประมาณนี้ ประมาณนี้เริ่มลงแล้วครับ นะครับบูมขึ้น บูมขึ้น อาร์มออก เริ่มออกแล้วครับ ก็ลองดูระยะโยกตรงนี้นะครับ ก็ตรงส่วนนี้ผมถ่ายคลิปให้ดูก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหลังจากที่เราทำการอัพ control valve แล้วเนี่ยมาดู feeling ในการขุดอีกทีหนึ่งว่า feeling ในการ control เนี่ยมันจะต่างจากของเดิมขนาดไหนนะครับ จริงๆตรงเนี้ยนะครับ เรื่องของ feeling ในการขุดเนี่ยสำหรับคนที่เป็นเขาเรียกอะไรเป็นนักเล่นหรือเป็นสายเล่นไม่ใช่สายโชว์เนี่ยก็จะมีความสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่า รถที่สามารถควบคุมได้ง่าย feeling ในการ control ดีนะครับ ให้เราลองนึกเปรียบเทียบนะครับ นึกถึงรถที่ เป็นรถรุ่นเก่าๆนะครับ พวงมาลัยว่างๆเยอะๆนะครับ แล้วเราโยกพวงมาลัยไปเยอะๆกว่ามันถึงจะติดฝั่งหนึ่งจะเลี้ยวดึงกลับมาก็ต้องดึงพวงมาลัยมาเยอะๆถึงจะติดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ คนขับก็จะคุมรถได้ค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็จะทำให้ มีความรู้สึกเหนื่อย ในการควบคุมรถนะครับ แต่ถ้ารถมันติดมือเหมือนรถรุ่นใหม่ๆ รถยนต์ปัจจุบันที่ออกมาใหม่ๆนะครับ80 120 180 200นะครับพวงมาลัยก็ยังติดมือ feeling ในการขับหรือการ control เนี่ยมันก็จะเป็น อะไรที่สนุกเป็นอะไรที่ขับง่ายนะครับ คนขับเองก็จะ ไม่รู้สึกแบบเหนื่อยล้านะครับ พูดกันตรงๆเลยก็คือไม่เหนื่อยนะครับ ขับง่าย ก็โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว คลิปนี้ประมาณ 10 นาทีนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะ หลังจากทำเสร็จนะครับ ผมจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คลิปนี้คงต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ